ทำไมเธอถึงเผา Pa ya ถามเขาเนาะฉันไม่อยากเกิดมาเป็นซอมบี้ ฮัลโหล folkens สวัสดีค่ะ มาเจอกับสะใภ้นอร์เวย์ by Pa ya นะคะ ค่ะวันนี้นะคะ Pa ya ก็มีเรื่องจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ เกี่ยวกับพิธีเผาศพของศาสนาคริสต์นะคะ เพราะว่าหลายคนอาจจะงงว่า อ้าว ศาสนาคริสต์ฝังไม่ใช่เหรอ มีเผาด้วยเหรอนะคะ หลายๆคนก็อาจจะไม่รู้ แล้ววันนี้ Pa ya ก็เลยไปค้นนะคะ หาประวัติความเป็นมาในการเผาพิธีเผาศพของคนที่นอร์เวย์นะคะ ว่าเป็นไปมายังไงนะคะ แล้วก็เลยจะเอามาเล่าสู่เพื่อนๆฟังนะคะ จากกรณีที่น้องแตงโมนะคะ ต้องขอแสดงความเสียใจและไว้อาลัยให้น้องอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ น้องนับถือศาสนาคริสต์เนาะแล้ววันนี้ก็ทำพิธีไว้อาลัยให้น้องนะคะ กี่วันนะ 11ถึง15 หรือเปล่านะคะ นั่นแหละค่ะ ก็เลย Pa ya ก็เลยไปค้นหาข้อมูลนะคะ ในประเทศนอร์เวย์เนี่ยเป็นมายังไงนะคะทำไมถึงมีการเผาศพนะคะ ต้องบอกก่อนว่าการเผาศพเนี่ยก็มีมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์แล้วนะคะ ที่ Pa ya ไปค้นมานะ ดึกดำบรรพ์แล้วนะคะ ก็เผา พอเผาเสร็จนะคะเขาก็จะกลบให้นูนสูงขึ้นนะคะ เหมือนการฝังแต่จริงๆเขาไม่ได้ฝังนะคะ เขาเผาแล้วเขาถึงจะทำโนนสูงขึ้นแล้วก็เอาหญ้ามาปูอะไรเงี้ยหญ้ามันก็เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ไปปักที่เราเห็นกันนะคะ นูนๆแล้วก็ไปปัก เป็นพระเจ้าเป็นไม้กางเขน <laughs> ไม่ใช่เป็นพระเจ้าไม้กางเขนอะไรอย่างนั้นนั่นนะคะคือสมัยก่อนนะคะ แล้วสมัยเนี้ยทำไมเขาถึงเผา ก็มันมีกรณีที่ว่าอากาศเย็นนะคะ อากาศเย็นแล้วร่างกายไม่เน่าเปื่อย อันนี้ก็มีนะคะ แล้ว เขาก็เลยมีการทำพิธีเผาได้นะคะ ก็เกิด ธุรกิจนะคะในการจัดพิธีเผาเนี่ยเขาหรือว่าเขาเรียกภาษานอร์เวย์ว่า kremasjon นะคะ หรือไม่ก็ begravelse นะคะสองคำนี้นะคะ คือการจัดพิธีงานศพอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนในของการเผาเนี่ยเขาอ่ะก็อย่างที่บอกดึกดำบรรพ์แล้วใช่ไหมคะ แล้ว เขามีบัญญัติเป็นกฎหมายนะคะ เมื่อปี 1996 นะคะ เดือนวันที่ 7 มิถุนายนนะคะ 1996 นั่นแหละค่ะ บัญญัติเป็นกฎหมายเลยนะคะ Pa ya ขออนุญาตอ่านนะคะ Moderne kremasjon นะคะ คือวิธีการเผาสมัยใหม่นะคะ เขาก็จะบอกว่าการเผาศพจะดำเนินการในเมรุที่ได้รับอนุมัติภายใน 10 วันนะคะ 10 วันทำการหลังจากการเสียชีวิตนะคะ การร้องขอการเผาศพเนี่ยทำโดยบุคคลที่จัดงานศพของผู้ตายก็คือญาติพี่น้องลูกหลานนะคะ โกศที่มีขี้เถ้าเป็นกฎทั่วไปจะต้องวางไว้ในสุสานสาธารณะ หรือในที่ฝังศพที่ชุมชน ศาสนาที่จดทะเบียนได้วางไว้ หรือผู้บริหารของรัฐอนุญาตให้สร้างฝังศพส่วนตัว หรือให้เถ้าถ่านลอยไปตามลมก็ได้นะคะ อันนี้ก็ต้องไปขออนุญาตนะคะ เอาไป โรยไม่ได้นะคะ อย่างป้าย่าเคยคุยกับเพื่อนนะคะเขาก็รุ่นน้องของแม่แล้วนะคะเขาก็แก่แล้วเขาก็บอกว่าคุยกันเรื่องการเสียชีวิตนี่แหละค่ะนี่แหละนะ ชีวิตคนเราก็เป็นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยคุยกันเขาก็เลยบอกว่า ฉันน่ะถ้าฉันเสียชีวิตไปนะฉันเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรไว้เลยว่าต้องเผาไม่ฝังไปเลยนะคะต้องเผาฉันก่อนแล้วค่อย เอาไปฝังนะคะเพื่อนร่วมงานป้าย่าเขาพูดอย่างนี้เขาบอกป้าย่าเลยถามเขาว่าอ้าวทำไมอ่ะทำไมถึงอยากไม่อยากฝังไปเลยเพราะว่าป้าย่าเล่าให้ฟังนะคะป้าย่าเคยไป งานศพของคน นอร์ทคนนอร์เวย์นี่นะคะก็เขาก็ทำเหมือนบ้านเราอะค่ะไปจัดพิธีไว้อาลัยที่โบสถ์นะคะแล้วเวลาจะเอาคนผู้เสียชีวิตเนี่ยไปฝังก็คือญาติพี่น้องนะคะใครก็ได้ที่ได้รับมอบหมายเนี่ยไปหามลงนะคะ แบกไปที่หลุมศพนะคะที่จะมี สัปเหร่อนะคะจัดหลุมเรียบร้อยไว้ให้แล้วนะคะเราก็ยกไปแล้วก็ไปส่งเขาลงหลุมครั้งสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนในหนังอะไรอย่างนี้เลยนะคะนั่นแหละแล้วพอเขาทำพิธีอะไรเสร็จแล้วเราญาติที่ห่างๆเงี้ยเราถึงจะได้ไปส่งเขาไว้อะไรให้เขาครั้งสุดท้ายนั่นคือที่ป้าย่าได้ไปร่วมนะคะเขาก็จะมีการร้องเพลงให้กับคนผู้เสียชีวิตอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะเหมือนการสวดมนต์อย่างเงี้ยนะคะนั่นแหละ แล้ว ที่ เขาบอกว่า คนนอร์เวย์นะคะส่วนใหญ่เขาก็จะบ้านเราต้องบอกก่อนบ้านเราเวลา เสียชีวิตไม่ว่าศาสนาอะไรเนี่ยคนศาสนาพุทธศาสนาคริสต์เนี่ยก็ไปลอยอังคารใช่ไหมคะแต่ที่นี่ส่วนใหญ่เขาชอบเขา คือเพื่อนร่วมงานเล่าให้ฟังนะคะเขาอ่ะจะให้ไปโปรยที่เขาที่บนเขานะคะเพราะว่าเขาเกิดมาบนภูเขานะคะท่ามกลางธรรมชาติบนภูเขาเขาก็จะให้ไปโปรยตามภูเขาเขาจะได้อยู่บนที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องได้รับอนุญาตด้วยนะคะเป็นลายลักษณ์อักษรจากเทศบาลที่อาศัยอยู่นะคะนั่นแหละป้ายาก็เลยเอามาเล่าให้ฟังนะคะว่าในส่วนของนอร์เวย์นะคะเป็นศาสนาคริสต์ศาสนาเขาแต่ก่อนเขามีบทบัญญัตินะคะว่าศาสนาคริสต์นิกายป้ายาจำไม่ได้ว่านิกายอะไร <laughs> เป็นศาสนาประจำชาติแต่ทีเนี้ยเขาไม่มีศาสนาประจำชาติแล้วนะคะที่นอร์เวย์ไม่มีศาสนาประจำชาติแล้วแต่ว่าก็ยังถือว่าเป็นศาสนาคริสต์อยู่นะใน 69% เนี่ย แล้วก็กษัตริย์นะเขาก็ต้องยังไปทำพิธีต่างๆในโบสถ์อยู่อะไรเงี้ยแต่คน ประชาชนเนี่ยสามารถเลือกที่จะนับถือศาสนาอะไรก็ได้นะคะนั่นแหละ ป้ายาก็เลยเอามาเล่าสู่ฟังเนาะในการทำพิธีของเขาอ่ะก็จะเกิดธุรกิจในการจัดงานศพอะไรอย่างนี้ก็เยอะนะคะแต่ละครั้งก็แพงเหมือนกันนะคะเขาก็จะมีการบริการทุกอย่างเลยครบวงจรแล้วแต่ราคาที่เขาตกลง บางที่ก็ 25,000 10,000อะไรอย่างเงี้ยจัดทุกอย่างให้เสร็จสรรพก็แล้วแต่เงินในกระเป๋าของผู้เสียชีวิตนะคะของญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยอยากได้แบบไหนนะคะส่วนใหญ่เขาก็เรียกว่าเป็น moderne kremasjon นะคะคือการเผาศพสมัยใหม่นั่นเองนะคะนั่นแหละค่ะการเสียชีวิตของคนที่นี่ก็ยังนิยมที่จะเผาแล้วก็ฝังนะคะป้าย่าอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยส่วนใหญ่ก็ยังฝังเลยนะคะไม่ค่อยเผาเท่าไหร่แต่บางคนก็คือยัง เซ็นอนุมัติว่าก่อนตายนะฉันขอเผาฉันนะเพื่อนป้าย่าลืมเล่าให้ฟังเขาบอกว่าทำไมเธอถึงเผาป้าย่าถามเขาเนาะฉันไม่อยากเกิดมาเป็นซอมบี้นะคะเขากลัวเขาจะเกิดมาเป็นซอมบี้เขากลัวเขาไม่ละลายไม่เน่าเปื่อยเพราะอากาศเย็นใช่ไหมคะแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้า หากเกิดว่าเขาเน่าเปื่อยขึ้นมาเขาไม่อยากให้แมลงมาแทะกินเขาเขาบอกเงี้ยก็เป็นเหตุผลส่วนตัวนะคะโอเคค่ะท้ายสุดนี้ก็ขอไว้อาลัยให้กับน้องแตงโมนะคะให้ไปอยู่ในอ้อมกอดของพระเจ้านะคะแล้วก็อีกท่านหนึ่งเลยคืออาเอกสรพงษ์นะคะป้าย่าได้ไป ทำบุญที่วัดอาเอกสมัยที่ทำใหม่ๆเลยยังไม่เสร็จนะคะแล้วก็ ไปร่วมทำบุญกับอาเอกตอนนั้นอาเอกทำขาย ลอตเตอรี่เพื่อ เป็น ทำบุญอะไรอย่างเงี้ยค่ะป้าย่าถูกด้วยนะ2ตัวท้ายอ่ะนั่นแหละไปแวะไปแป๊บนึงแล้วก็ไปทำบุญกับอาเอกก็ขอให้อาเอกไปสู่สุคติเหมือนกันนะคะทั้งสองคนเลยเนาะโอเคค่ะก็หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะกระจ่างแจ้งนะคะว่าศาสนาคริสต์ก็มีการเผาแล้วที่นอร์เวย์ก็มีการเผามาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์แล้วก็บัญญัติเป็นถูกต้องตามกฎหมายนะคะเมื่อวันที่7มิถุนายน1996นะเป็นต้นมานะคะโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะที่เข้ามาทักทายและติดตามกันเช่นเคยนะคะสวัสดีค่ะ Ha det bra alle sammen. <laughs>